ทุกคนคงเคยได้ฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับกฎแปลกๆ และดูน่ากลัวกันมาบ้างแล้ว วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่าของกฎแปลกๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังถ้าพร้อมแล้วตามผมมาได้เลยครับ ในหมู่บ้านที่ตั้งอยู่กลางป่าลึก มีประเพณีโบราณที่มีการ นอนเฝ้าศพ เพื่อให้วิญญาณของผู้ตาย ได้ไปสู่ภพหน้าอย่างสงบ ก่อนที่จะฝังศพลงในหลุม แต่มีกฎสี่ข้อที่ห้ามฝ่าฝืน มิฉะนั้นวิญญาณนั้นจะไม่ไปไหน และจะทำให้ผู้ละเมิด ต้องเผชิญหน้า กับคำสาปที่ยิ่งใหญ่ ไอ หนุ่มนักศึกษาจากเมืองใหญ่ กลับบ้านมาเพื่อช่วยงานศพของปู่ ซึ่งเสียชีวิตโดยไม่มีโรคภัยอะไร แต่มีการเตือนจากชาวบ้านว่า อย่าได้ฝ่าฝืนกฎที่เกี่ยวข้องกับการเฝ้าศพ ก่อนที่จะเริ่มพิธี การเฝ้าศพ ไอได้รับคำเตือนจากน้าของเขา ที่ได้เตือนให้ฟัง เรื่องกฎสี่ข้อ ที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด กฎข้อที่หนึ่ง ห้ามปล่อยให้ศพคนตาย อยู่คนเดียวในช่วงกลางคืน หากต้องการออกจากห้อง ให้ไปพร้อมกันทุกคน กฎข้อที่สอง หากได้ยินเสียงกระซิบจากด้านนอกห้อง หรือเสียงเรียกชื่อของคุณ ห้ามหันกลับไปมอง หรือไปตามเสียงนั้นเด็ดขาด กฎข้อที่สาม ห้ามร้องไห้ หรือแสดงความเศร้า ในห้องที่ตั้งศพ เพราะจะมีวิญญาณที่ไม่รู้จัก ออกมาจากร่างที่ตาย แล้วตามคุณไป กฎข้อที่สี่ หากคุณเห็นเงาดำ เคลื่อนไหวในห้องหรือนอกห้อง ให้หลับตาและไม่เปิดตา จนกว่ามันจะหายไป เพราะการมองมัน จะทำให้วิญญาณนั้นตามคุณไปทุกที่ ในคืนนั้น ไอ้ต้องนอนเฝ้าศพของปู่ ในห้องที่ตั้งศพไว้กลางบ้านเก่า หลังจากการทำพิธีและตั้งศพเสร็จ สิ่งแปลกประหลาดเริ่มเกิดขึ้น ในช่วงที่มืดมิด เขาได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อเขา จากทางหน้าต่าง แต่เมื่อเขามองออกไป ก็ไม่พบอะไรเลย ตามกฎที่ได้ยินมา ไอ้ต้องนั่งเงียบๆ และไม่หันหลัง แต่ยิ่งนั่งอยู่นาน เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าเสียงนั้นเริ่มใกล้ขึ้น จนแทบจะได้ยินเสียงลมหายใจ ของใครบางคนอยู่ข้างๆ ไอรู้สึกสับสน และหวาดกลัว จนไม่สามารถทนต่อได้ เขาอยากจะวิ่งออกจากห้อง แต่กฎที่ได้รับการเตือนจากน้าทำให้เขาไม่กล้าแม้แต่จะขยับร่างตัว ในที่สุด ไอไม่สามารถทนต่อเสียงกระซิบที่ดังขึ้นเรื่อยๆได้ จึงหันหลังไป และมองออกไปที่หน้าต่าง ปรากฏว่าเขาเห็นวิญญาณของปู่ ยืนอยู่ที่หน้าต่าง มองมาที่เขาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า และน่าสะพรึงกลัว เขาจึงรีบลุกขึ้น และวิ่งออกจากห้อง แต่ทันทีที่เขาก้าวออกไป เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นจากทุกทิศทาง และเขารู้สึกว่าบางสิ่งกำลังตามเขามา หลังจากนั้น ไอพบว่าตัวเองได้กลับมาในห้องที่ตั้งศพอีกครั้ง เหมือนเดิม แม้ว่าเขาจะหนีออกไปแล้วก็ตาม วิญญาณของปู่เริ่มเข้ามาใกล้ และสื่อสารกับเขาว่า เขาได้ละเมิดกฎที่สำคัญที่สุดในการส่งวิญญาณไปสู่ภพหน้า เมื่อเสียงกระซิบบอกเขาว่า วิญญาณจะไม่ไปไหนหากไม่สมบูรณ์ตามกฎ ในขณะนั้น ไอ้รู้ตัวว่าการละเมิดกฎไม่ได้แค่ทำให้วิญญาณของปู่ยังไม่ไป แต่เขาเองก็จะติดอยู่ในหมู่บ้านนี้ตลอดไป และต้องเฝ้าศพในทุกคืน หากยังละเมิดกฎ ในตอนสุดท้าย ไอ้ต้องตัดสินใจว่าจะทำตามกฎให้เสร็จสิ้น หรือจะหลีกหนีจากบ้านไปตลอดชีวิต เขาเลือกที่จะกลับมาทำตามกฎ อย่างที่เคยได้รับการสอน และในที่สุด วิญญาณของปู่ก็เดินจากไปอย่างสงบ พร้อมกับการขอโทษ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างผลงานออกมาด้วยนะครับ และจะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าหลอนๆและลี้ลับตอนใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ